เนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนก็คือการบุกแบบต่อเนื่องปะทะการบุกแบบทิ้งจังหวะ คือผมได้โพสต์รูปหมากเอาไว้ในเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ไปดูกันได้ครับมีความคิดเห็นหลากหลายทิศทางแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกทิศทางเนี่ยถูกหมด แต่คำว่าถูกหมดเนี่ยกับถูกแล้วแม่มีความนิยม อันเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับ คือถูกทั้งคู่แต่มันมีถูกแล้วมันมีดีในในสายตาของเซียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง case study ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็เป็น case study ที่อยู่ใน TikTok ของผมผมเล่นเอาไว้ปะทะกับชาวกัมพูชาท่านหนึ่งในแอปออกจัดรองผมเป็นรูปหมากฝ่ายสีดำและชาวกัมพูชาท่านนั้นเป็นรูปหมากฝ่ายสีขาวซึ่งทรงเนี้ยฝ่ายสีขาวเนี่ยเขายกม้าถอยลงมาเพราะว่ากันผมเนี่ยจะเอาม้าเนี่ยมาตีลุกนะครับแบบนี้แล้วพอขุนขยับปุ๊บเนี่ย เราก็เอาเรือกินลุกจนคือชาวกัมพูชาคนเนี้ยเขาเห็นละเขาก็เลยถอยม้ามาอันนี้คือสิ่งที่เขาเดินในเกมจริงนะครับตอนนี้รูปหมากใครเป็นต่ออะไรอ้าวก็ลองดูครับ ชาวกัมพูชาท่านนั้นเนี่ยเขาเป็นรอง โคนเม็ดสู้กับเบี้ยผมเพราะงั้นตอนนี้คือเขาเป็นรองมากนะครับแต่ว่าชาวกัมพูชาท่านนี้เขามีเบี้ยหงายสองตัวนะครับ ในจุดเนี้ยเรามีโคนแล้วก็มีเรือที่ขึงพืชอยู่สองตัวตรงนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้โคนเนี่ยเข้าไปลุกอ่าดูวิธีการแรกก่อนนะ อันนี้คือวิธีการโจมตีแบบไม่ให้หยุดพักเราเอาโคนไปลุกก่อนปุ๊บฝ่ายตรงข้ามคุณไม่สามารถกระดิกตัวอื่นได้ คือคุณต้องเดินขุนเท่านั้นนะครับ มีสองจังหวะเดินขึ้นตรงๆกับเดินมาตรงนี้ถ้าเดินขึ้นตรงๆเราถอยลุก โบม ถอยไปไหนไม่รู้นะครับอาจจะถอยมาแต้มนี้ เราม้ากินลุกก่อน พอขุนเขาขยับเราเอาเรือลุกนะครับเป็นการลุกจนปิดจ็อบ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือจังหวะที่เรากินม้าเสร็จลุกนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเดินขุนนะมาเตรียมจะกินเรือ คือในเกมจริงอันนี้ผมแสดงให้ดูแล้วในคลิป TikTok นะครับ เราถอยโคนลุกครับพอเราถอยโคนลุกเสร็จเข้าขุนกินเราม้าตีลุก ตุ้มอันนี้ก็เป็นการลุกจนเหมือนกันเป็นการสละเรือนะเพื่อเข้าลุกจนอันนี้สวยมาก อ่าคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าการบุกตรงนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีสิทธิ์กระดิกตัวอื่นคือคุณ จับขุนแค่นั้นคุณอย่าไปจับตัวอื่นไม่ได้ no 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 ห้ามจับตัวอื่นนะครับอันนี้วิธีการบุกแบบต่อเนื่อง และอีกวิธีการหนึ่งที่คนหลายคนแบบคอมเมนต์กันเข้ามามากแต่ผมบอกตรงนี้นะว่าก็เดินได้ในเกมนี้แล้วก็ถูกต้องก็เดินได้เหมือนกันก็คือการเอาเรือไปกินม้า เหตุผลของทางบ้านก็คือว่าพอเราเอาเรือไปกินม้าเสร็จ ก็ถามดิสีขาวจะเดินอะไรอ่ะ สีขาวไม่มีตัวเดินสีขาวเดินอะไรไม่ได้นะ คือเป็นต่อม้าตัวหนึ่งแค่นี้มันก็ชนะแล้วเป็นต่อโคนเม็ดสู้เบี้ยแค่นี้ก็ชนะแล้วเป็นต่อม้าอีกตัวหนึ่งโอ้โหอันนี้เป็นต่อภาษาเหนือเขาบอกเป็นต่อปะล่ำปะเหลือเป็นต่อเยอะ คือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยก็ได้แค่ต้องโยนเรือครับก็คือต้องโยนเรือให้กินพอกินเสร็จใช่ไหมก็เรือไปลุกอีกลำนึง ก็โยนให้กินนะครับ คือจะยื้อชีวิตอ่ะก็ก็คนต้องเดินแบบนี้ครับแล้วก็สรุปไปโดนม้าลุกอย่างนี้ลุกอย่างนี้ใช่ไหม ก็ลุกตายนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าแล้วอันไหนมันดีกว่ากันเออ อันนี้แหละคือคอนเทนต์หลักของคลิปนี้ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณจัดระเบียบความคิดของคุณโดยที่คุณสามารถตีฝ่ายตรงข้ามโดยที่ เขาไม่มีทางได้โต้ถึงแม้ว่าไอ้แต้มเนี่ยเอาเรือกินเนี่ย มันจะเร็วกว่าก็เถอะ แต่ไอ้แต้มที่ไม่ได้โต้เนี่ยมัน make sure เพราะบางทีในสนามเนี่ย ในเกมเนี่ยเราเราจบแล้วนะสมมุติว่าเป็นเกมอื่นสมมุตินะคุณเล่นเกมอื่นอยู่นะครับแล้วคุณเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างเงี้ยระหว่างตีเป็นชุด กับตีแล้วหยุดพักสมมุติคุณตีแล้วหยุดพักกินอย่างเงี้ย ถ้ามันมีแต้มบางแต้มที่คุณมองและคุณไม่ทันเห็นสมมุติคุณไม่ทันเห็นไอ้แต้มแต้มนั้นอะ แล้วฝ่ายตรงข้ามสวนคุณมาได้บ้ม มีโอกาสที่เสมอหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะสามารถเป็นรองฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมเพียงแค่แสดงให้ดูแค่นั้นเพราะในการเล่นหมากรุกแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่มีทางเหมือนกันสักเกมถูกต้องไหมฮะหมากรุกความสนุกของมันคือมันไม่ได้เจออะไรซ้ำซากมันเจออะไรแตกต่างกันทุกเกมนะครับแล้วต่างคนต่างกรรมต่างวาระด้วยแต่ว่าสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวคิดระหว่างการโจมตีรัวกับการโจมตีแล้วหยุดพักแล้วก็เชือดคอฝ่ายตรงข้ามคุณชอบแบบไหนคุณลองคอมเมนต์มาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอไปถามพวกสุดยอดเซียนเขาก็บอกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ว่าโดยพิมพ์นิยมของระเบียบความคิดของสุดยอดเซียนเนี่ยเขาชอบการตีรัวมากกว่าถึงแม้ว่าการตีรัวนั้นจะใช้หลายทีเดินกว่าการตีแล้วหยุดพักก็ตาม และสำหรับในคลิปนี้ครับผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็งจะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมงคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll.
Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red.